สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft อีกแล้ว นี่คือบ่อนแช่ออนเซ็นของผม เอาบาเรียมาทำไมวะ บาเรียมันช่วยอะไรทุกคน บาเรียมันช่วยอะไร กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ซึ่งผมก็เหนื่อยทุก กู ไม่ใช่แกะสีชมพู แต่กูก็นึกว่าแกะสีชมพู ผมเอาบล็อกเหล็กมานะครับ อ๋อ เอามาแบบเยอะๆเลย แล้วผมก็ต้องปรับไปเป็นฝนตก ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เรียนละกันนะ
นี่ขิงอันนี้ใส่ขิงก็หอมขิงใช่ไหม ขิงค่ะ
เพิ่งได้2 นาที แล้วฟ้ามันไม่ผ่าสักทีวันนี้
เป็นแซลมอน
และผมก็ต้องมาทำห้องใต้ดินตรงนี้ ไอ้ที่ผมเงียบไปนี่ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมถูกเดะแม่ด่านั่นเองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มาแล้วเราก็ มา นี่ไง เอาสีนี้ แล้วมันต่างกันยังไงวะ โอเค แล้วผมก็ต้อง นี่ไงผมเจอรางรถไฟแล้วทุกคน นี่ไงรางรถไฟแล้วผมก็เอามาใส่ ดิ ผมจะเอารูปอะไรทุกคน เอารูปอันนี้ดีกว่านะครับทุกคน มาเอารูปอันนี้แล้ว ซึ่งผมก็จะทำห้องลับนะครับ แล้วผมก็ต้องทุบอันนี้ทิ้งด้วยนะครับ แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ซึ่งผมก็ต้องลบทิ้งไปนะ เพื่อเราจะเอาไอ้ห้องลับเนี่ยนี่แหละ ไอ้ห้องลับนี่แหละ มันแปลกๆนะ อ๋อ หรือว่าเราต้องมา ทำตรงนี้ ทุกคนมันทำไม่ได้ อ๋อ ทะลุไม่ได้ทุกคน แล้วมันตอนนั้นเราทะลุได้ยังไง เออว่ะ ทุกคน ทุกคน มันต้องอันนี้เนี่ยว่ะ ทุกคน มันนี้เนี่ยว่ะ ไม่ทัน อ๋อ หรือว่าเราต้อง แปะ กระ อ๋อ หรือว่ามันต้องทำแบบนี้ถึงจะเกิด
เข้าเนื้อเน้นๆ กรอบที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ เลสรสใหม่ในซองเลย
เออ แบบ
โปรคิวาแบ็กซีมีจำกัดตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่น
หรือว่าเอาแบบเอาเรือมาแล้วก็มาแปะ เออ นั้นผมเคยดูอยู่ อ๋อ มันต้องทำแบบนั้นเนี่ยว่ะ
แล้วลุ้นมาเจอกับพวกเราได้ที่งาน
อ๋อ มันอาจจะมี หรือว่าเขาไม่ให้เรา
เป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายอายุ 15 ปี คุณพ่อคุณแม่ก็ทิ้งไปตั้งแต่เขา 7 ขวบ ทำไมคุณอาเอามาเลี้ยงล่ะ
ถ้าเกิดหนูไม่เอามา แล้วใครจะเอามาคะ
หนูรักอา รักเขามากเหมือนกับแม่
แล้วผมก็มาทำชั้นหนังสือนะ
เขาก็ไล่ออกผมก็ต้องมาเปลี่ยนร่าง ที่มันเป็นนั่นนะจากตรงน้ำก็ไม่มี มีเนี่ย ก็ไปเก็บปูนเก็บอะไรใช่ไหม ครับ ได้เท่าไหร่ก็แบ่งย่า ครับ ช่วงที่อดที่สุด
ผมก็มาเก็บชั้นหนังสือแล้ว
เจอ ขนมมั่งเจอดีหน่อยก็เอาไปแบ่งกันกิน ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับไว้น้องไม่ควร
แล้วผมก็จะเอาอันนี้มาทุกๆคน ห้องหนังสือ อ๋อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ